สวัสดีครับจีจัด Travel นะฮะเจอกันแล้วกับแชร์ทริคเที่ยวครับ คลิปนี้เรากำลังจะไปกินคาเฟ่ที่อยู่ในสวนลิ้นจี่นะฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเลยครับ
มาถึงแล้วครับภูมิใจการ์เด้นคาเฟ่ฮะคาเฟ่ลับที่อยู่ในสวนลิ้นจี่นะครับผมตั้งอยู่ซอย 19 จอมทองกรุงเทพมหานครนั่นเองครับพอเข้ามาถึงคาเฟ่นะฮะก็จะเจอกับบรรยากาศแบบนี้เลยฮะมีบาริสต้าคอยชงกาแฟเค้กแล้วก็ของคาวก็มีนะครับส่วนที่นั่งเราเลือกตรงนี้ฮะบอกได้เลยว่าวิวสวยมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูของเขากันบ้างดีกว่าฮะ ก็จะมีเครื่องดื่มแล้วก็อาหารคาวนะครับผม แล้วก็มีเค้กด้วยนะฮะ ก่อนที่เราจะไปกินอาหารอร่อยๆนะครับผม เรามาฟังสาระประจำคลิปกันก่อนครับ ซึ่งคลิปนี้เราจะมาพูดถึงคำว่าคาเฟ่คืออะไรฮะ คาเฟ่นะฮะหรือร้านกาแฟเนี่ย โดยรูปแบบร้านเนี่ยจะเป็นการผสมระหว่างภัตตาคารอาหารบวกกับบาร์นะฮะ โดยทั่วไปแล้วคาเฟ่จะไม่จำหน่ายเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์นะฮะ แต่จะเน้นไปที่เครื่องดื่มที่เป็นกาแฟชาหรือช็อกโกแลตครับ และอาจมีอาหารว่างมานิดหน่อยนั่นเองครับ ว่ากันว่านะครับร้านกาแฟหรือร้านคาเฟ่แห่งแรกของโลกเนี่ยกำเนิดอยู่ที่แถวแถวเปอร์เซียนั่นเองครับ ส่วนในประเทศไทยนะฮะคาเฟ่แห่งแรกของประเทศไทยเนี่ยนั่นก็คือ Red Cross Tree House นั่นเองครับตั้งเมื่อปีพศ 2460 ครับผม แต่ถ้าจะนับว่าคาเฟ่ที่เป็นของคนไทยแล้วก่อตั้งขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็จะเป็นคาเฟ่เดอนรสิงห์นั่นเองครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปกินกันเลยฮะ อาหารแล้วเครื่องดื่มของเรามาแล้วครับ น่ากินมากๆเลยฮะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าว่าจะอร่อยแค่ไหนครับผม นี่เป็นไงครับ ผมกินนั่นก็คือ Mango Passion Fruit ที่ผมชอบนั่นเองครับ และตัวนี้ครับเป็น signature ของร้านเขานั่นเองครับ อันนี้น่าจะเป็นเอสเปรสโซ่อัญชันอะไรสักอย่างนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันครับ
คาราเมล coffee หรือว่าสีมันสวย หรือว่าต้องคนก่อนเปล่า
มันต้องคนก่อนครับ เราเดี๋ยวลองคนดูฮะว่ามันจะเป็นยังไง พอผสมเข้ากันแล้วนะฮะ แล้วก็ชิมดูนะครับผม
เหมือนมอคค่านะ พอคนแล้วอะ อ๋อเธอยังไม่คนมันเลยหวานไปถ้าคนแล้วมันจะพอดี
เดี๋ยวต่อไปเราไปชิมเมนูนี้ฮะ นั่นก็คือเมี่ยงประจำฤดูครับผม ซึ่งเขาจะผสมน้ำจิ้มมาแล้วนะฮะ ก็มีหมากพลู แล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้นะฮะ ใบอะไรไม่รู้ แล้วก็มีตะลินปิงนะฮะ แล้วก็ตักเมี่ยงเข้าไปฮะ จัดไปครับ รสชาติกลมกล่อมมากๆเลยฮะ เอาละครับ กินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันฮะ ซึ่งคาเฟ่เนี้ยขึ้นชื่อมุมถ่ายรูปแนวธรรมชาติเยอะมากๆฮะ ไปดูเลยครับ
สรุปนะครับสำหรับภูมิใจคาเฟ่การ์เด้นนะครับก็เป็นสวนลิ้นจี่เก่าแล้วมาเปิดคาเฟ่นะครับ อาหารใช้ได้นะครับ ราคาก็ตามคือเขาทำดีอะราคามันก็จะโดดขึ้นมาหน่อยถ้าเทียบกับคาเฟ่ทั่วไปนะครับผม แล้วก็จุดถ่ายรูปสวยดีครับ แต่ว่าอากาศจะค่อนข้างที่อบอ้าวนิดนึงนะครับผม ก็เขาก็มีพัดลมมาให้นะ ก็ถือโดยรวมก็ถือว่า standard ใช้ได้นะครับผม ถ้าใครผ่านมาแถวนี้อย่าลืมมากินนะครับ สวัสดีครับ
สำหรับการเดินทางครับเขามีรถซูบารุรับส่งให้นะฮะไม่ต้องกังวลเรื่องการไกลไหมมีรถมาจะเข้ามาได้ไหมสบายมากๆครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วไปดูกันว่า Just Travel จะพาไปกินอะไรฮะคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ